เอายัง เอาเนี่ยครับผม ก็ท่านลูกค้าที่ไปที่หลังคือมัน20กว่าชุดแล้วเนาะเพราะว่าผมให้50ชุดแล้วก็10ชุดแรกให้ของแถมมีพัดลมปั๊มน้ำแต่ว่ามันหมดมัน20กว่าแล้วมันก็จะสิ้นเดือนกรกฎาคม2567แล้วเนาะผมก็แถมหลอดนี่ครับ ไล่แมลงวัวนี่ครับนี่เห็นบ่มีอหย่างทุกอย่างที่มันเขาเขียนไว้เนาะบ่ว่าจะเป็นยุงบ่แมงสาบอหย่างทุกอย่างเห็นบ่มีฮอดผึ้งที่จะมาตอดงัวตอดหยังเนาะเห็นบ่ ถ้าเป็นหลอดไฟฟ้านะครับมันสิแพงเพราะว่านี่45วัตต์เลยนะ ถ้าเป็นหลอดไฟฟ้าขอไปถ้าเป็นหลอดไฟฟ้ามันจะถูกเพราะมันเป็น AC มันจะหลอดถูกก็ประมาณ 200-300 แต่ตัวนี้เป็น DC นะครับ500-700 บาทนะใช้แบตเตอรี่นะตัวนี้ใช้แบตเตอรี่บ่มีแผงนะครับเป็นแบบต่อแบตเตอรี่ตรงนะครับมันถึง ค่อนข้างเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่า frame rate สูงความสว่างสูงนะครับนะ นะครับแล้วก็ในชุดนี่เพิ่นมานี่ชุดโปรเพิ่นเอา 8,900 นะครับนี่มึง หน้าเพิ่นนั่งรออยู่นี่มาจากวิทยุเนาะมาจากวิทยุของตาฟิล์มนะในวิทยุก็ประกันให้นะครับนี่เห็นปะ ประกันทั้งระบบนะครับ1ปีทั้งระบบเลยนะครับยกเว้นอินเวอร์เตอร์ก็คือหม้อแปลงอินเวอร์เตอร์นะครับเพราะว่าตัวหนึ่งมัน1,000 กว่าบาทแต่ผมโม้ให้นะ พอบริษัทเขาบ่ประกันนั่นแหละผมถึงว่าโม้ให้มันทนที่สุดใส่งานบางคน5 ปี 7 ปีนะครับนะอินเวอร์เตอร์ 3,000 วัตต์หุงข้าวที่หุงข้าวนี่ถ้าเป็นไปได้อีหลีอย่าพยายามอย่าหุงข้าวนะครับเพราะว่ามันใส่เวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงมันกินไฟหลายนะครับ เหมือนเราไปเสียบในไฟบ้านน่ะมิเตอร์นี่หมุนกระฉูดเลยเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าให้ใส่กับการน้ำร้อนเพราะว่ามัน5 ถึง 10 นาทีก็ได้กินแล้วน้ำร้อนเนาะ แต่หุงข้าวมันใส่เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับดึงแบตมหาศาลเลยเพราะฉะนั้นก็ใส่แบบ เครื่องซักผ้าการน้ำร้อนเอาแบบหนักๆนะแล้วก็ชาร์จรถไฟฟ้าเนี่ยรถ3 ล้อเนี่ย แล้วก็พวกหินเจียสว่านนี่ครับนะใส่แบบจำเป็นแล้วก็ พวกอุปกรณ์ทุกอย่างที่ชาร์จโทรศัพท์หัวแบตเนี่ยเหมาะกับแบบพวกป่ายางคนเพิ่นป่ายางเพิ่นอยู่ไกลบ้านประมาณ 2-3 โล ต้องชาร์จไฟฉายไปเทียละ 10-20 หัวต่อคนเห็นบ่เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวลองให้เบิ่งนี่ประกันให้เรียบร้อยนะครับวันนี้วันที่22กรกฎาคม2567ถ้าเบิดโบแล้วคือปิดแล้วติดตามโปรใหม่บัดนี้ปั๊มน้ำอย่างเดียวเพราะว่าชุดไฟบัดนี้ก็ราคาเต็มแน่นอน นี่ครับกี่มันถึก นี่
โปรปั๊มน้ำนี่เท่าไหร่
โปรปั๊มน้ำ 5,900 ครับปั๊มเป็นแผง mono half cell 510 วัตต์เลยแต่ mono half cell ต้องใช้ถูกจุดนะครับที่ผมบอกอ่ะเพราะว่าเขาผลิตมาแบบ แรงดันมันจะสูงอยู่แล้วแล้วเขาลดแรงดันจากการ half cell นี่แหละคำว่า half cell คือมี2ครึ่งอ่ะ นี่เห็นไหมครับ ไล่ทุกอย่างยกเว้นงัวนะครับนอกจากไล่งัวนะครับไล่มุ้งยาแมลงทุกอย่างแหละว่าเขาเห็นมาไล่แมลงเนาะนี่
ไฟไล่เมีย
ไฟไล่แต่เขาเอื้นกันนะไฟไล่วัวไฟไล่วัวมันบ่ไล่งัวนะครับนี่นะ ไล่ยุง นี่ครับหรือว่าเขาไปกินข้าวกินหยังยุงหลายเขาก็เอาไปหลอดนึงก็ได้นะครับนี่ แต่ว่าผมก็แถมนี่เพิ่นอยู่เพราะว่าเพิ่นมาเอาเองเนาะอยู่ใกล้บ้านนี่ครับ นี่ ไลท์ขั้วนะครับมีทั้งแบบ นี่ white light ก็คือสีขาวอันนี้ warm light สีเหลืองๆสีส้มๆ ก็เอาไปไล่ยุงอะไรยัง ได้หน่อยแต่ว่ามันเป็นบ่แม่นหลอดเฉพาะมันนะครับอันนี้มันเป็นแสง warm light ก็นี่นะได้ครบชุดพร้อมใช้งานรับประกัน แผงให้5 ปี รับประกันแผงให้5 ปีนะครับนี่นะ แผงไม่แตกไฟไม่ออกเอามาเปลี่ยนเลยนะครับ รับประกันให้ ถึงบริษัทเขาสิบ่ประกันหยังไงแต่ผมการันตีให้อยู่แล้วนะครับเพราะว่างานที่ผมเฮ็ดให้นี่คือ ที่ผมในเพจผมไปติดตามนะครับเพจ กันตภณ คนสร้างไฟนะครับสร้างด้วยใจพร้อมนะครับไปเบิ่งเลยนะครับนะผมอาจสิเว้าบ่แซ่บในจักหน่อยแต่ว่าจริงใจต่อท่านทุกคนนะครับผมผู้ใดบ่จริงใจต่อผมเขาว่า คนสั่งเท่าผืน เสื่อเอ้ยคนรักเท่าผืนหนังคนสั่งเท่าผืนเสื่อนี่นะครับมันเป็นจังซี่ คนสั่งก็มีคนฮักก็หลายอย่างที่เป็นคนสั่งก็มีคนฮักก็หลายมั่วครับกู
เหนื่อยแล้ว
อ่ะปากแข็งแล้วพี่น้องเอาขอบคุณครับ